สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสามค่ะ ฝนตกเบิดคืน แล้วก็ตกเบิดมื้ออีก พอดีตอนนี้ประมาณสามโมงนี่ละสามโมงแลง ตกตั้งแต่หกโมงเช้าจนสามโมงแลง หกโมงเช้าถึงสามโมงแลงฝนตก ทีนี้ฝน ฝนหยุดละ ก็เลยออกมาส่องทงเนี่ยมาเบิ่งน้ำ น้ำมีบ่โอ้น้ำมีแล้วผู้เดียวทางนั้น ตอนนั้นขึ้นเลย น้ำมา ฝนตก เบิดคืนเบิดมื้อน้ำขึ้นแล้วพอดีน้ำมา ถ้ามันหลายกว่านี้น่ะจะมีอัน มีป่า ตึกสะดุ้งแล้วนี่ถ้าหลาย ถ้าหลายกว่านี้เนี่ยจะตึกสะดุ้งแล้วอันนั้นใส่มองบ่นะ โอ้ใส่มองนะพุ่นนะ ใส่มอง ใส่มอง นี่ ควายกับมัน มาอยู่ทางนี้เลย ส่วนทางที่เคยไปถ่ายนั้นน้ำหลาย น้ำขึ้น ฝนตกหลายแล้วน้ำขึ้นนี่ก็เลยมาถ่ายทางนี้ ถ้าทางนี้จะมีทุ่งหญ้า น้ำจะบ่หลาย แต่ทางนั้นจะกินหญ้าใต้น้ำ น้ำเยอะแยะ พอดีเมื่อวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ เพิ่นว่าเปิดอยู่สัน วันจันทร์ เจอกันนะคะที่ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ฝนตกกบฮ้อง เขียดจะนา ฮ้องแอบแอบแล้ว โอ้นกกับมาอันมาเลี้ยงควาย นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าว หัวโต เนี่ย รวมชุมนุมกันอย่างนี้แหละอยู่นี่เบิดผู้ใด หลายเจ้าอยู่นะ ควายหลายเจ้าเลยค่ะมา มาเลี้ยงอยู่ชง อยู่ไกลๆโอ้ ฝนตกก็ไคแน่ เพราะว่าหญ้าก็จะโป่งแน่นะ น้ำก็จะมีแน่ พายุ พายุเข้าเขต ภาคอีสาน แต่มาตกที่ดอนทอย มื้อเช้านี่ปานเทน้ำเลย แห้งขนาดเลย อีกจักหน่อยก็น้ำอัน น้ำขึ้นมาหญ้าก็โป่งเลย หญ้าก็หลาย ถ้าฝนฝนตกตลอดนี่ น้ำมีนี่ จะได้มีปลาพุ่นแล้ว ตึกสะดุ้งพุ่นละ ได้ตึกสะดุ้งพร้อม ตึกสะดุ้งเอาปลา อันนี้ของไผแน่เนาะ เด้ ทางนั้นก็ อันนั้นเป็นขาวๆน่ะน้ำบ่หรือมันหยังนะ อะมีน้ำบ่ เป็นเดินบ่หรือเป็นน้ำเนาะ นี่เป็นเดินอยู่ ฝนตกมันเป็นขาวๆ เอาคือเบิ่งแท้ มีปัญหาบ่ อย่ามาได้ กินไปเรื่อยๆ บ่ายสามละสี่ห้าโมงหกโมงก็เข้าบ้านละ จะอ้วนๆหน่อยดิ เพราะว่ากินแต่เช้าเด้ กินแต่เช้ามันจะอ้วนอ้วนพอนะ กินเบิดมื้อเนาะควายกินหญ้า เต็มท้องเลยพอนะ กินเบิดมื้อ มันจะอ้วนๆเนี่ย หญ้าหลาย เดี๋ยวคนทั่วไกลๆ ไกลๆทั้งนั้น โอ้นกก็มาชุมนุมเนาะ นกก็มาชุมนุมควาย นกก็ดี มื้ออื่นท่อง คือสิบ่ตกหรือว่าประมาณเท่าใดล่ะ ก็คือฟ้าก็คือสูงๆล่ะ แต่นัดที่ผ่านมาน่ะ ตกเมื่อคืน เวลาเวลาตลาดฝนหยุด เวลาหลังตลาดมาแล้วตกอีกว่านี้ กำอื่นก็ขอให้เป็นแบบนั้นล่ะ เวลาตลาดน่ะฝนก็บ่ตก เวลาเลิกก็ตก กลางคืนมาก็ตก ฝนตกเมื่อคืนบ่ได้ ตกเทจ้าๆเลย พอดี มื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็เจอกันนะคะ ที่ตลาดดอนทอยนะคะ เจอกันนะคะ ที่ดอนทอยค่ะ เพิ่นว่าเปิดอยู่บ่ได้ปิดว่าซั่น ฝูงนี้ ฝูงนี้นกเอี้ยงมาเลี้ยงแล้ว เพราะนั้นน่ะไปใส่น่ะ ตามหลัง เจ้าของไปใส่ โอ้ อันนั้นนก นกเอี้ยง นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต ควายงามควายไทย ควายทุ่งบ้านดอน โอ้ผู้เดียวนั้นงัวไผ ทางนั้นมีงัวทางนั้น มีงัว มีงัวมาแทรกอยู่ งัว งัว งัวมากินน้ำ พอดีก็ได้เวลากินหญ้าเนาะฝนบ่ตก ถ้าฝนตกก็ตากฝนก็ มันก็มักอยู่แล้วแหละควายเนาะมัก มักฝนตกนะมันชอบ มันคืองัวงัวผัดตากฝนผัดหนาว ควายตากฝนไปแห้งอัน แห้งชอบแห้งคัก หูทางกินละหญ้าก็ดี กินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เบ่งละ เบ่งอ่องร่องละ ตะเวนก็เห็นละ แจ้งละบัดนี้ ตกเบิดมือให้เนาะ พอดีพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ เจอกันค่ะ ที่ดอนทอย ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ เจอกันค่ะทุกวันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ชมที่ติดตามมาให้แรงเชียร์แรงใจ ขอบพระคุณมากจ้า สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า